เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าเครื่องจิ๋วตัวนี้นะครับที่เป็นรุ่นเริ่มต้นของทางร้านเราถูกที่สุดเนี่ยมีแอปอะไรให้เล่นในเครื่องบ้างตามไปดูกันเลย รุ่นนี้จะเป็น smart projector นะครับเพราะฉะนั้นเราเสียบแค่สายไฟเข้าไปเส้นเดียวแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดเครื่องเล่นได้เลย
열리는 건 big big stage. So that is
และแอปแรกที่ทุกคนเห็นไปนะครับก็คือแอป YouTube นั่นเองนะครับต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมฉายกับผนังไม่ได้ฉายจอนะครับภาพที่เห็นเมื่อกี้คือภาพที่ฉายผนังเลย นอกจากแอป YouTube นะครับที่เขามีติดเครื่องให้เลยนะครับเขาจะมีตัว Netflix นะครับแล้วก็ Disney Hotstar ให้เลย อย่างถ้าใครจะดูทีวีบนโปรเจคเตอร์นะครับไปโหลดแอป สอง แอปนี้ได้เลยนะครับ ทู ไอ ดี ที วี หรือ เอ เอส Play ก็ได้
เกลียดชัง
นาเนี่ยออกมาพูดเรื่องต้องเห็นใจเรื่องสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานของเขมร
และนี่คือช่องทีวีทั้งหมดนะครับที่ตัวเครื่องดูได้นะครับมีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งแค่ ทู ไอ ดี ที วี เนี่ยนะครับทุกคนก็ดูไม่ไหวแล้วเพราะว่าเขามีทั้งหนังและซีรีส์อะไรต่างๆให้ดูเพียบเลยแล้วก็เราดาวน์โหลดแอปที่ไหนก็คือมาเข้าที่ Play Store ตัวนี้ก็จะมีให้โหลดตรงนี้ครับอย่างนี้มี เอ เอส Play เอช บี โอ Max iQIYI Disney Hotstar วี ไอ ยู Spotify ให้นะครับมี YouTube Music ใครที่เป็นคอกีฬาจะมี อี เอส พี เอ็น เนี่ย เอ็น บี เอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นพวกกีฬาสปอร์ตต่างๆสอนโยคะ Exercise ออกกำลังกาย training ทั้งหมดเลยและเครื่องตัวนี้มาพร้อมจำหน่ายที่ช็อป Mister Projector แล้วนะครับอุปกรณ์ครบชุดพร้อมกับรีโมทนะครับในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวฝากกดติดตามไว้เลยนะครับทิ้งพิกัดการกดสั่งไว้ที่ด้านล่างนะครับ